เรามาที่อีกหนึ่งสาวน่ารักคนนี้แก้วจริญญานะคะ เรื่องของความรักเนี่ยคนก็ตามอัปเดตตลอดเพราะว่ามีรายชื่อหนุ่มๆหลายคนนะที่เข้ามานะคะตกลงไม่รู้ใครเป็นตัวจริงกันแน่นะคะ
อืม
อัปเดตกับเธอหน่อยละกันค่ะ ช่วงนี้ดูจะเนื้อหอมเป็นพิเศษนะคะสำหรับนักร้องหน้าใสอย่างแก้วจริญญาค่ะหลังเลิกรากับพระเอกป้อมณวัฒน์ไปก็มีข่าวกับคนนู้นคนนี้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นพี่เอวราวุธคุณเชนณัฐวัฒน์นะคะจนมีคนตั้งฉายาให้ว่าคาสโนวี่หน้าใส ล่าสุดนะคะมีคนเมาส์ว่าตนเองนั้นแอบไปกิ๊กกับนักแสดงหน้าใหม่อย่างอักอัครรัตน์ด้วย หลายคนก็สงสัยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ
ให้บอสทั้งสามคน
อ๋อนี่คือคุณลูกค้า
แต่มาพร้อมแผนการครับผม
โอ้โหนะครับ
พี่อักเนี่ยคือความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ เพราะว่าพี่อักเป็น แฟนเก่าเพื่อนหนูค่ะ รู้จักกันได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ
แต่เหมือนเคยสัมภาษณ์อ่างบอกว่าเออแก้วน่ารักอะไรอย่างงี้
ก็ตามมารยาทหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่มีอะไรค่ะ
เออ
เป็นพี่เดินน้องกันค่ะ เรากับเพื่อนเราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรค่ะ
เพื่อนรู้ข่าวแล้วเพื่อนว่าไงบ้างคะแก้วเพื่อนแบบตกใจว่าแบบโอ้โห
อืมเขาก็ไม่ตกใจนะ คือเขาเขาก็รู้ว่าแบบเราเป็นคนยังไงอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาก็สงสารเรามากกว่าที่แบบว่า เอ้ยมาเป็นข่าวอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะ
ถึงจะปฏิเสธความสัมพันธ์กับอักไปนะคะ แต่ว่าก็ยังถูกจับตามองนะคะ ถึงความสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นพี่อย่างคุณเชนณัฐวัฒน์นั่นเองค่ะ ว่าไปเป็นมือที่สามทำให้รักของเชนแล้วก็แฟนเนี่ยต้องเลิกลาความสัมพันธ์กันไปหรือเปล่าคะ
อ๋อ อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ คือเรื่องเรื่องเรื่องส่วนตัวของเขาหนูก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรค่ะ คือหนูก็สนิทกันเป็นพี่เป็นน้องเฉยๆ เราก็บริสุทธิ์ใจของเราทั้งคู่ที่จะไปไหนมาไหนด้วยกัน คือเราก็เหมือนเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากกว่าค่ะ คือเล่นละครด้วยกันด้วย บอกเลยแล้วกันว่า ตั้งแต่เลิกกับพี่ป้องมาเนี่ย หนูก็ไม่ได้มีใครเลยค่ะ คือ ทุกคนหนูคิดว่ามันก็ต้องมีการศึกษากันก่อนที่จะเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แต่หนูไม่เคยคบใครหลังจากนั้นเลยค่ะ เราก็สนิทกันเป็นพี่เป็นน้องไปก่อน แต่ว่า อะไรก็แล้วแต่คือหนูก็บริสุทธิ์ใจนะคะ คือหนูก็ไม่ได้แบบว่าคุยกับใครเลย คือโสดแบบสนิทมาก
ฮอตจริงๆนะคะช่วงนี้แต่ก็ไม่ได้ประกาศคบใครเป็นตัวเป็นตนสักทีค่ะงานนี้ก็ต้องรอดูกันยาวๆผู้ชายคนไหนจะมากุมหัวใจของเจ้าตัวได้ค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าคนต่อไปจะเป็นใคร
อืม
นะคะสำหรับสาวแก้ว